กฎหมายน่ารู้วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวการต่อจากคลิปที่แล้ว หนึ่ง เป็นการกระทำความผิดโดยเจตนา หนึ่งจุดหนึ่ง หากการกระทำนั้นไม่เป็นความผิด ผู้ที่ร่วมกระทำก็ไม่เป็นตัวการเพราะตัวบทใช้คำว่าร่วม กระทำความผิดด้วยกัน ตัวอย่าง กอไก่ ต้องการฆ่าตัวตายจึงบอกให้ขอ ไปซื้อยาพิษมาให้ตนและตนก็ได้ผสมยาพิษกรอกปากตัวเองถึงแก่ความตาย เช่นนี้ขอ ไม่เป็นตัวการตามหมู่ แปดสิบสาม เนื่องจากการที่ก ฆ่าตัวตายเองกฎหมายถือว่าไม่มีความผิดแต่ขอ อาจมีความผิดตามมาตรา สองร้อยเก้าสิบสาม ผู้ใดช่วยหรือยุยงเด็กอายุยังไม่เกิน สิบหก ปีหรือผู้ซึ่งไม่สามารถเข้าใจว่าการกระทำของตนมีสภาพหรือสารสำคัญอย่างไร หรือไม่สามารถบังคับการกระทำของตนได้ให้ฆ่าตนเอง ถ้าการฆ่าตนเองนั้นได้เกิดขึ้นหรือได้มีการพยายามฆ่าตนเอง หนึ่งจุดสอง หากการกระทำนั้นได้กระทำไปไม่ถึงขั้นที่กฎหมายบัญญัติว่าเป็นความผิด ผู้ที่ร่วมกระทำความผิดก็ไม่เป็นตัวการ ตัวอย่าง กอไก่ และขอ สมคบกันไปฆ่าคอ โดยตกลงกันว่ากอ จะทำหน้าที่ดูต้นทางขอ เป็นคนลงมือยิงขณะที่คอ เดินมากับลูกด้วยความสงสารขอ จึงกลับใจไม่หยิบปืนออกมาจากกระเป๋า เช่นนี้ถือว่ากอ และขอ เป็นตัวการตามมาตรา แปดสิบสาม ในความผิดฐานฆ่าคนตายเพราะกอ ยังมิได้ลงมือฆ่าคอ แต่อย่างใด